ประจำเช่นเคยนะครับกับ Technical Trading by aira นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์หุ้นไทยคำแนะนำการลงทุนแบบเรียลไทม์นะครับกับผมพี่มี นะครับผม
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่พงศ์
ครับ สวัสดีครับน้องอิมเมียครับ พบกันวันหุ้นตก มีดีอย่างเดียว ตอนนี้ก็คืออยู่แนวรับ
แนวรับที่สำคัญ
อยู่ สำคัญนะครับเดี๋ยวแชร์แชร์กราฟให้ดู
ขึ้นไปเลยนะครับพี่พงศ์ไม่มีการ rebound
เดี๋ยวก่อนเอ่อ อยู่ยัง ปิดอะไรอยู่
น่าจะได้แล้ว
โอเค นะครับ ภาพรวมวันนี้นะครับก็ เริ่มมี rebound บ้างนะครับ ในในในบางตัวในกลุ่มน้ำมัน นะครับ ก็ แล้วก็มีเช็คบิลเป็นบางตัวนะครับ ในหุ้น หุ้นเดินเรือนะครับ อาร์ ซี แอล วันนี้เราเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สอดคล้องกับ พี เอส แอล นะครับ ก็ โหดมากครับ ตลาดช่วงนี้เวลาลงทีแบบ ขายไม่ทันนี่ แต่ก็ยังน่าขายนะครับ อาร์ ซี แอล ขึ้นมาเยอะมากนะครับ เพิ่งจะลงวันแรก
จากประมาณสิบหกบาทพี่พงศ์
ครับ แล้วก็ พี เอส แอล เพิ่งลงวันแรกเหมือนกันครับ ก็ ก็ ก็ต้องเลือก selective sell ด้วยนะครับ ช่วง ถึงแม้ตลาดจะลงมาแนวรับใหญ่แล้วนะครับ แต่มันก็ยัง คือภาพรวม นะครับ ดู
การลงที่เรียกได้ว่าแบบไม่มีการเด้งขึ้นเลย
เอ่อ ลงมารวดเดียวรอบนี้ประมาณ เจ็ดแปดสิบ จุดนะครับ แต่เนี่ยเรา ถ้าเราดูเนี่ย เราอยู่ในแนวโน้ม ไซด์เวย์ดาว หรือถ้ามอง มอง ทางเทคนิคแล้วเนี่ย เราถือว่าเป็นรูปแฟลต อันนี้เป็นรูปชายธงนะ ชายธง ชายธง นะครับ สำหรับรูปแบบนี้ มีความหวังอนาคตว่าเบรกข้างบนได้เมื่อไหร่ จะเปลี่ยนแนวโน้ม แต่ตอนนี้ยัง ยังท้อแท้อยู่นะครับ แต่ก็ โอเคนะครับ แนวรับ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งพอดีเป๊ะเลยนะ ของเราหนึ่งสามหนึ่งศูนย์จุดเจ็ดสี่ก็เริ่มมีเด้งนิดนึง นะครับ สัญญาณ rebound ก็ต่อเมื่อ ปิดเหนือ ร้อยยี่สิบห้าได้อีกสิบจุดนะครับ ถ้าอย่างนั้นจะ rebound แรงเลย ใจเย็นๆมันรับมันรับข่าวร้ายไป มากพอสมควร นะครับ แล้วก็มาดูบ่ายนี้จะมีการลดดอกเบี้ยไหมนะครับ ซึ่ง คนส่วนใหญ่ที่เนี่ยผมคิดว่าลดไม่ลด
ว่า ยังไม่ควรลดนะครับ
อันนี้ไม่ควรไม่ควรไม่เกี่ยวเรา น่าจะลด
ผมว่าน่าจะไม่ลด
เออ เออ ทั้ง ทั้งทั้งวงการทุกคนเลยนะครับ ก็ ก็บอกว่า เอ่อ ยัง ไม่น่าจะลดนะครับ แล้วก็ แต่รัฐบาลพยายามเอาเอา เอากนงแบงก์ชาติเป็นเป็นแพะ
ใช่ผมว่าก็ตรงนั้นด้วยนะที่น่าจับตามองว่าแบงก์ชาติเขาจะมี ก้าวต่อไปยังไงถ้าเทียบกับ รัฐบาลด้วยเนาะเพราะว่าก็โดนแบงก์ชาติจริงๆก็ถือว่าโดนกดดัน
อืม แต่โดย โดยส่วนตัวเนี่ย คือหน้าที่ของแบงก์ชาติเนี่ยคือควบคุมเงินเฟ้อกับเสถียรภาพของธนาคารธนาคารเสถียรภาพดีมาก เงินเฟ้อก็ต่ำกว่าในกรอบแต่ทำไมไม่ลด <laughs> อันนี้ก็ตอบ กลายเป็นเรื่อง เรื่องอันนั้นไปละเรื่องการเมือง นะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ เผื่อเผื่อมันมีแรงซื้อกระตุ้นกลับมาทำให้ตลาดกลับไปยืนเหนือพันสามร้อยยี่สิบห้าได้ มันจะเป็นสัญญาณ rebound นะครับ ในแง่ของ ปัจจัยพื้นฐานอะไรเนี่ย ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรละมัน เมืองนอกก็ไม่อิง
ก็ ผมคิดว่ามีโอกาสจะหลุดแนวรับตรงนี้ไหม ถ้าถ้าสมมติมันหลุดไปได้เนี่ยโอกาสที่หุ้นไทยจะฟื้นที่ตรงมองว่าไงครับ
คือถ้าหลุดลงไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นสัญญาณ รูปแบบนี้ไม่ได้เป็นสัญญาณขายหลุดลงไปก็คือ ต้องรอดูหาแนวรับถัดไปต่อ นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยรูปแบบนี้มันเป็นรูปแบบแบบ แฟลตเนี่ยมันบอกซื้อมากกว่าบอกขายนะครับ ก็ นะไอซ์ไอเหลือยี่สิบหกแล้วเหรอ ไม่ปกติแล้ว oversold สุดๆครับ เรามา ตอบคำถามท่านนักลงทุนกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับตัวนี้
ไลฟ์
สวัสดีครับคุณสาครแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับ ท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ยังไม่มีคำถามเลย นี่คุณชันชัย ครับ ทอง น่าจะจบแล้วแหละ ที่ผ่านมาแรงก็ได้ได้แรง แรงก็คือจีน คือจีนเนี่ยเขาพยายาม มันเหมือนเป็นเหมือนกัน จริงๆแล้วคือการขายขายดอลลาร์ เพียงแต่ว่า เป็นการขายดอลลาร์ออกแล้วก็ซื้อทองคำเข้ามาเป็น จริงๆแล้วมันเป็นสงครามการค้าในอนาคตที่เริ่มแล้วก็คือ เอ่อ เปโตรหยวน เพราะที่ผ่านมา เอ่อเขาใช้ดอลลาร์ในการกำหนดค่า
ครับ
ค่าทองคำกำหนดค่าน้ำมัน นะครับซึ่งตอนนี้ จีนกับรัสเซีย กับบราซิลอินเดีย ซึ่งใหญ่มากนะครับจับมือกันที่จะสร้าง สร้างหยวนขึ้นมาทดแทนดอลลาร์ซึ่ง ตรงนี้อเมริกาไม่ยอมแน่ในอนาคต นะครับแต่ทีนี้ เห็นเขาซื้อมาถึงเจ็ดสิบแปด ซื้อแบบ ก็คือ เอาดอลลาร์ในในใน นะครับออกมาซื้อทองคำแทน เพื่อเอาเอาเอาทองคำไปหนุน นะครับ
ดอลลาร์ การดอลลาร์ แทน
แล้วเอาทองคำมาค้ำ
ทำ
สกุลหยวน อันนี้อันนี้ว่างๆจะเล่าให้ฟังนะครับมันเป็น การ ค้าที่ค่อนข้างสนุกนะครับเรื่องเปโตรเปโตรดอลลาร์นะครับ สงครามเศรษฐกิจสงครามการค้า ก็คือตอนนั้นเนี่ย ซัดดัมเล่าเกริ่นๆไว้ก่อนนะ ซัดดัมฮุสเซนอิรัก บอกว่า ท้อกับอเมริกามากแล้วบอกว่าโอเคต่อไปจะขายน้ำมันของอิรักไปเนี่ย เป็น ยูโร จะจะ cross เป็นยูโรไม่ cross เป็นดอลลาร์ แค่นั้นแหละ มันบุกอิรักเละเลย นะครับเพราะว่ากลัวประเทศอื่นตามแต่จีนเขาไม่กลัว
ติด ตาดูนะ
ครับถ้าหลุดพันพันพันสองร้อยแปด
โลก
สองพันสองร้อยแปดสิบ ก็ลงไป ไปประมาณนั้นนะครับสองพันหนึ่งร้อยต้นๆเน้นอยู่ฝั่ง short นะครับ ครับ ทีเฟก เนี่ยเขาอยู่แนวรับแล้วนะครับ พยายามดุกดิกดุกดิกอยู่เนี่ย ก็ ก็ยังคงเน้นอยู่ในฝั่งรองนะครับ เพราะว่าลงมาลึก ลึกนะครับ อืม แล้วก็ไม่แปลกใจนะครับที่มี New Low เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันนะครับ ธรรมชาติของแนวโน้ม Sideway Down ก็คือ Sideway Down มี New Low อยู่แล้ว Low นะครับ ครับ แล้วก็ถ้าทะลุ แปดหนึ่งสี่ ได้ก็ Follow Buy เพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็ทยอยสะสม
แล้ว
ก็ถ้ามันหลุด แปดศูนย์สี่ ก็โอเค อีกรอบหนึ่งก็ ก็ ก็ควรจะปิด ปิด ปิดไปก่อน ยอมขาดทุนไปก่อน
ครับ
ครับ ครับ อันนี้บอกแล้ว เคยบอกพี่เบียร์แล้วนะว่าน่าจะค้าเงิน หรือไม่ก็นักท่องเที่ยว <chuckles> นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นไง ไม่มีอะไรนะครับแนวโน้ม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าผ่านมาเนี่ยเด้งขึ้นมา ไปลือกันว่า เอ่อ บี โอ เจ แทรกแซงอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วไม่ใช่ ตลกดีนะ ขนาดตลาด Forex ระดับโลกยังตีความกันผิดเลย คือ ตอนนั้นเนี่ย แท่งเขียวสามแท่งนะครับ ก็คือ บี โอ เจ เข้าไปแทรกแซงค่าเงินจริง อุ๊ย ใช้เงินไป เยอะมาก แปดเก้าหมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่ง reserve ของเมืองไทย ของเราเรามีแค่ สองแสน กว่าเอง แต่ญี่ปุ่นเงินเยอะอะ เอาเงินมาถมทิ้งเล่น ก็คือ ณ ตอนนั้นเนี่ย การปราม ปรามพวก hedge fund พวกเก็งกำไรที่เข้ามา อืม ตกทีเดียวไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับพวก Forex นี่กระจายเลยนะ เพราะว่ามัน leverage เยอะนะครับ เสร็จปุ๊บก็ปล่อยมันลงนะ แต่รอบนี้เนี่ย ก็เอาไปหยอกย้ำอีกทีหนึ่งว่า โอเค จ่ายจริงนะ ตอนนั้นน่ะไม่ได้ขู่นะ เราทุ่มไป แปดหมื่นล้าน อันนี้เป็นสงครามน้ำลายแล้ว ไม่ต้องใช้เงิน การปราบพวก พวก Hedge Hedge Fund พวกนักเก็งกำไรที่จะเข้ามาเก็งค่าเงินเยนก็หยุดหมดนะครับ ก็ถือว่าโอเค รอบแรกนี่ใช้ ใช้กระสุนจริง แล้วก็ช่วงสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็ใช้ขู่สงครามน้ำลายนะครับ ตอนนี้คงยืน ยืนสงบแล้วไม่มีอะไรแล้ว อืม ครับ
จีนก็
ก็น่าเที่ยวแต่มัน ไม่ไม่ถูกนะ มันไปขึ้นค่าค่าโรงแรมแทน
จริงแต่ว่า
เออ โอเคแต่โรงแรมมันก็จะไปสแควร์กัน มันรู้มันรู้ราคา เสียงฟังไม่ชัดเลยค่ะ เสียงใครไม่ชัดเอ่ยคุณหน่อย นี่นี่ครับ มันเข้าไมค์ไหนไมค์นี้หรือไมค์นู้น เดี๋ยวแล้วไมค์เนี้ยไมค์นี้ไม่ขึ้นเหรอ ไม่เจอนี่ไม่ได้ไม่ได้ปิดไมค์
สูบสูบ
ซูมเปิดแล้ว เปิด ฮัลโหล เสียงไม่สะท้อนนี่เนาะ
เดี๋ยวรอฟัง feedback ก่อนเรา ครับ
ไม่ได้สะท้อน โอเคเดี๋ยวจะปรับปรุงมันค่อยๆปรับปรุงไปก่อนนะครับ เสียง ที่
เสียงน้องเหมือนเสียงแตกครับ
เอาเสียงอยู่นี่
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับคุณวันนี
ลองเปิดเรียบร้อย ว่าดีขึ้นไหมครับ ขอบคุณ feedback ทุกคนนะครับแล้วก็ ส่งข้อความได้
อ๋อเนี่ยเสียงอาจารย์ชัดเจนค่ะขอบคุณครับ
ไปครับเป็นแนวรับแนวต้านแสนสิริครับตรง
แสนสิริ จริงมันหลุดนะ เนี่ยไม่ปกติถ้าลดดอกเบี้ยนะ กลุ่ม property มันจะดีด้าน
แปลว่าอาจจะไม่ลดนะ
<laughs> ไม่ได้คาดว่าจะลดเลย
เออเพราะว่า เกือบหมดแผงนะครับคุณ สั่งทำนะครับ
ครับ อย่าเพิ่งเล่นเลยนะครับมีแนวโน้ม จะลงไป หนึ่งสี่เก้าหรืออาจจะหนึ่งสี่ศูนย์เลยนะครับ อืม ไม่ไม่ ยังไม่สวย นะครับเว้นแต่ทะลุ หนึ่งหกสามได้ถึงจะดูดีมีนิวไฮ นะครับ โอเค
ก็ ใครยังมีคำถามอยู่ส่งมาได้นะครับก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องข่าว กลุ่ม global บ้างดีกว่าครับ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อ
global
เมื่อวานนะครับ Apple all time high ในรอบหลายปีนะครับหลังจากที่เขามีการเปิดตัวในส่วนของ iOS ตัวใหม่นะครับ iOS สิบแปด ถ้าจำไม่ผิดก็ iOS สิบแปด นะครับจะมีการนำ Chat ที่ที่เป็น เอ ไอ เนาะมาช่วย
อืม
การใช้งานของ Apple นะครับก็ ที่เราได้เรียนรู้แล้วเนาะว่า เอ ไอ คืออะไร จริงเมื่อวานที่ผมไปฟังสัมมนามาครับว่า
ครับ
ของตัวของ เอ ไอ ว่าเราจะรับมือกับ เอ ไอ ยังไงว่า คือเขา ให้คำนิยามประมาณว่า คนจะไม่ตกงานนะแต่ว่าคนที่ใช้ เอ ไอ ไม่เป็นเนี่ยจะตกงาน
อืม
ใช่ก็จริงๆก็มาแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ NVIDIA เอ เอ็ม ดี เอส เอ็ม ไอ ซี เองนะครับก็ ว่าเป็นอีกหนึ่ง product ที่น่าสนใจในการลงทุนครับผมแต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าหุ้น เอ ไอ ที่เราจะลงทุนเนี่ยมันเป็น business อยู่ในส่วนของต้นน้ำกลางน้ำหรือปลายน้ำนะครับถ้าเอาง่ายแบบ NVIDIA ที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เขาคือพูดง่ายๆคือเป็นตัวผลิตชิปเนาะก็คือเป็นต้นน้ำ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Google Gemini Microsoft Copilot อะไรเงี้ยครับ ก็ต้องใช้ชิปจาก
ครับ
NVIDIA กับการ Generative เอ ไอ เนาะ
อืม
ก็เราก็ดูนะครับว่าตัวนั้นเนี่ยเราไปลงทุนเนี่ยในของ เอ ไอ ก็ดีหรือว่าในทีมของอะไรก็ดีครับ มันมีสัดส่วนรายได้มาจากไหน ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับฝั่งหุ้นอเมริกาถือว่าเป็น เก็บความรู้แล้วกันครับผมพี่พงศ์
อันนี้เล่าให้ฟังนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ่อ เอ ไอ มันคืออะไร เอ ไอ มัน คือ คือ สมองสมองคนสมัยใหม่ก็คือคอมพิวเตอร์ รุ่นใหม่นะครับที่มันสามารถ ประมวลผลเองเป็นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ย คนเรา
ได้
เราต้องป้อนป้อนป้อนกลยุทธ์
ข้อมูล
กลยุทธ์ให้เขาเป็นเป็นล้านล้านล้านกลยุทธ์เลยนะครับเพื่อที่เขาจะชนะมนุษย์ได้ เป็นล้านกลยุทธ์เลยนะ แต่ มาถึงปัจจุบัน เอ ไอ เนี่ย เขาให้มันแข่งกับมนุษย์ มันก็จะแข่ง แข่งไปเรื่อยๆ แพ้แรกๆก็จะแพ้ไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ
จะเรียน
ไม่กี่เท่าไหร่
กี่สัปดาห์
เออไม่กี่สัปดาห์
กี่วัน
แล้วมันสุดท้ายมันก็คิดกลยุทธ์ได้ทุกแบบรูปแบบแล้วมันก็สามารถชนะคนเพราะว่ามันคิดยี่สิบชั่วโมง คิดตลอดเวลาด้วยความเร็ว นะครับอันนี้ก็จะเหมือนในหนังในหนังนะครับที่ มันจะมวลประมวลผลเองได้มันไม่ได้แบบคือคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าพูดตรงๆเลยมันเป็นเป็นคนก็เป็นคนนะมันคือคนเซ่อๆโง่ๆ
ที่เราต้องสอน
แต่ขยัน ทำตามคำสั่งเราทุกอย่าง แต่ เอ ไอ ไม่ใช่ละ มันมันมันจะเหมือนในหนังละ เออ
แต่จริงๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยก็มีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ด กว่า ห้ากว่านะครับ ที่ เอ ไอ มีมาตั้งแต่ตั้งแต่นานแล้ว
แต่นั้นเครื่องเครื่อง ไอ้ฮาร์ดแวร์ไม่รองรับ
เพราะว่าที่ที่เราเห็นว่ามันช่วงนี้เพราะว่าพูดง่ายๆคือเทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลของเราเนี่ยพัฒนาไปไกลขึ้นนะครับเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยจะเรียนรู้ได้ต้องมีข้อมูลนึกภาพที่เป็นแผ่นซีดีเมื่อก่อนนะจุได้แค่แบบห้าร้อยสิบสองเมกเองเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้คือเป็น Microsoft ชิปตัวเดียวสามารถจุได้หนึ่งเทราไบต์เลยครับก็ด้วยที่แบบการจุฮาร์ดแวร์การจุข้อมูลของมันพัฒนาไปไกล เอ ไอก็เลยเติบโตอย่างก้าวกระโดดตามเช่นกันนะครับผม
อืม
ก็พูดง่ายๆว่าหลังจากนี้นะครับ เอ ไอ เนี่ยจะเติบโตได้เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเพราะด้วยเทคโนโลยีเองเนาะ จะไม่ช้าเหมือนเมื่อก่อนก็
ครับ อันนี้พวกพวกหุ้นไฮเทคก็เลย
นี้
ดีดาดีดานี่คือคือคือจุดอ่อนของประเทศไทยด้วยเพราะหุ้นเรามัน low tech ไม่มีอะไรไม่ใช่ low tech เป็นโลกเก่า
ใช่ใช่
เป็นโลกเก่าไม่ไม่มีอะไร ที่แบบฟังแล้วอุ้ยน่าซื้อ นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลอง ลองคุยกับพี่เมียได้นะครับว่าว่าว่าเอ่อสนใจเปิดพอร์ตยังไง นะครับ ครับ
ส่งคำถามมาหรือไม่ก็อาจจะเก็บอาจจะเก็บเรื่อง
เออ
เอ ไอ เนี่ยถ้าถ้าถ้าคนไหนอยากเรียนรู้อะไรเงี้ยก็อาจจะเก็บไว้พูดคุยในไลฟ์ครั้งต่อไปต่อไปครับผมก็จริงๆถ้าเรื่องนี้ถ้ามานั่งคุยกันยาวมากเลยครับ
ใช่ถ้าค่อยๆจะเสริมไปทีละวันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคราวหน้าจะมาเสริมในตัว ตัวฮาร์ดแวร์แบบใหม่ เป็น ซิลิคอนเป็นอะไรแบบความเร็วมหาศาล ครับ โอเคไม่มีคำถามแล้วแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราปรับปรุงเสียง
แต่ว่า ก็รบกวนพิมพ์มาบอกหน่อยนิดนึงนะครับ
คุณน้อยบอกหน่อยนะครับคุณวันนี้หน่อยว่าตอนนี้ เสียงน้องพรีเมียร์หายแตกแล้วหรือยังมีเวลาอยู่ ครับ โอเค ไม่ดีค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมาอยู่
ผมว่าดีขึ้น
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว จะตั้งกันใหม่นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
เชื่อ